สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมการเลื่อนจุดมัน work นะครับ โอเค เริ่มก่อนเลยนะครับ สมมุติผมมีเลขนะครับ 13.5 แล้วกัน โอเค ผมจะตั้งหารนะครับ 13.5 ส่วน 10 ครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เราคาดหวังมันควรจะเป็น 1.35 ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะตั้งหารให้ดูนะครับ 13.5 นะครับ หารด้วย 10 โอเค ตัวแรกหารไม่ได้ใส่0ไปนะครับ ตัวนี้มาละได้ละ 10 1 เป็น 10 ครับ อันนี้จุดก็ตั้งให้ตรงกันนะครับ 13 ลบ 10 เป็น 3 อันนี้ 5 ก็ดึงลงมานะครับ 13 เป็น 30 ลบกันเหลือ 5 นะครับ เติม 0 10 10 5 50 ลบกันเหลือ 0 โอเค ทีนี้ลอง ผลลัพธ์ก็ได้ตามที่เราเดาไว้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นลองนะ เป็น 13.5 ส่วน 100 นะครับ เลขที่เราเดาควรจะเป็นอะไร เราอยากให้มันเลื่อนจุดไปทางนี้ 2 จุดใช่ไหมครับ มันควรจะเป็น 0.135 โอเคครับ ทีนี้ก็ลองตั้งหารดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า 13.5 หาร 10 เฮ้ย ไม่ใช่ 10 100 ตัวแรกหารไม่ได้ ปล่อยไปก่อน ตัวที่2ก็ยังหารไม่ได้ ปล่อยไปก่อน จุดตั้งให้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ได้แล้ว พอมาถึงหลักนี้ได้แล้ว 101 เป็น 100 ครับ ลบกันเหลือ 35 ทีนี้ก็เติม 0 103 เป็น 300 ลบกันเหลือ 50 เติม 0 เป็น 500 105 เป็น 500 ลบกันเหลือ 0 โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ ดูผลลัพธ์ โอเค เป็นไปอย่างที่เราหวังนะครับ มี0ข้างหน้า บางคนลืมแล้ว เลขข้างหน้าเนี่ยเราเติม0ไปกี่ตัวก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน โอเคไหม ทีนี้สังเกต ผมอยากให้ทุกคนสังเกต pattern นะครับ อันนี้เลข 10 เวลาเอาไปหารอะไร มันเกิดอะไรขึ้น เราเลื่อนจุดไปทางซ้าย 1 จุดใช่ไหมครับ ทีนี้สังเกต เฮ้ย นี่ไง ทะแยง 1 ช่อง 3 ก็ทะแยง 1 ช่อง ใช่ไหมครับ 5 ก็ทะแยง 1 ช่อง ดูนะครับ ฝั่งขวา 1 ทะแยงกี่ช่องฮะ 2 ช่อง มันขยับไป 2 ช่อง 3 ขยับไป 2 ช่อง 5 ก็ขยับไป 2 ช่องเหมือนกัน ดูฝั่งซ้ายนะครับ ก่อนที่เราจะขจัดไอ้ตัว 1 ไปได้เนี่ยนะครับ มันต้องเกิดการเลื่อนมา 1 ช่องก่อนนะครับ เราถึงจะทำลายเลข 1 ออกไปได้นะครับ เหมือนกันสำหรับฝั่งขวานะครับ ก่อนที่เราจะนะครับหาตัวที่ทำให้มันมาคูณกับ 100 แล้วเนี่ยไอ้เลขนี้หายไปนะครับ ก็ต้องรอจนมันขยับไปแล้ว 2 ช่องครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือการเลื่อนจุดไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนจุดไปทางซ้าย ไปทางซ้ายนะครับ ก็คือการหารนั่นเอง ทีนี้ลองดูนะครับ เลื่อนจุดไปทางขวาเป็นยังไง โอเค 1.2 คูณ 10 ครับ 1.2 มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ 12 ส่วน 10 นะครับ พอคูณ 10 ก็กลายเป็น 12 นั่นเองนะครับ ทีนี้ลอง 1.23 คูณ 10 นะครับ 1.23 คือ 123 ส่วน 100 นะครับ คูณ 10 ก็ตัดเท่ากับ 12.3 ก็ตีความง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราคูณเนี่ย มันทำให้ ตัวดั้งเดิมของมันเนี่ยถูกหารน้อยลงคืออะไร ตอนแรก 12 เนี่ย มันถูกหารด้วย 10 ใช่ไหมครับ แต่พอเราคูณ 10 เข้าไปเนี่ย มันถูกหารด้วย1นะครับ ซึ่งมันก็ถูกหารน้อยลงนะครับ ผลลัพธ์มันก็ควรจะมากขึ้น ใช่ไหมครับ ทีนี้ เราดู 123 100 เอ้ย 1.23 นะครับ พอเราแปลงเป็น เศษส่วนก็ได้เท่าไหร่ ได้เป็น 123 ส่วน 100 นะครับ พอเราคูณ 10 เข้าไปเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเหลือเป็น 123 หาร 10 นะครับ ซึ่งมันถูกหารน้อยลง ค่ามันก็ควรจะเพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับ การรับชมรับฟังครับ